เอาละครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชีวิตของ Minecraft episode ที่สองกันแล้วนะครับผมแน่วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ TAO-STARK GAMER นะครับผมแน่ก็ <laughs> โอ้ของลอยได้ครับผมนะไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยเจอนะครับผมซึ่งผมได้ตเอ่อแบบว่าตายนะครับผมเล่นไปรอบหนึ่งตายไอ้เศษโอ้โหแม่งโอ้โห แค้นจัดนะครับแม่งเจอไอ้นั่นอ่ะไอ้ skeleton ตาขาวยิงโอ้จะบ้ากระมังนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ลงมาเอ่อ dungeon นะครับผมซึ่งก็จะมาหาเหล็กนั่นเองนะครับก็มีเหล็กประมาณนี้นะครับผมก็เตรียมของมาแบบว่าเรียบร้อยทุกอย่างเนี่ยเออใช่เสือกมาตายนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมขอไม่เล่น hard แล้วกันนะครับซึ่งในโหมด hardcore แม่งโคตร lag นะครับผมแม่งมันเกิดแบบรัวๆเลยอ่ะใครแม่งจะบ้าไปเล่นไหวละเออนะครับแม่งโอ้โหผมต้องยอมเลย <laughs> ทำต่อไม่ไหวนะครับในโหมด hard นั่นเองนะครับเออนะครับเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออฐานนี้ก็เออพอเยอะพอสมควรนะครับผม ก็เอ่อที่นี่ผมก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวโว้ย what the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 นี่ไหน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 ผมเห็นนะผมเห็นนะ ไหนวะ ไหน เฮ้ยยิงตรงนี้ก่อนเออ ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เทพเดี๋ยวโชว์เทพอ๋อไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ เออจะบ้ากระมังเมื่อกี้เห็นตาฝาดหรือเปล่า ตาฝาดหรือเปล่าไม่ได้เล่นมาหลายวันเลย <laughs> โอเคนะครับก็โอ้โหหายไปกี่วันเลยวะเนี่ย episode ที่สองนี่โอ้โหกว่าจะมาได้อะเนาะก็อีวันนั้นลง Survival Craft ไปนะครับก็โอ้โหนะครับก็แบบว่าลงเกมนี้ไม่ได้นะครับผมถ้าเราแบบว่าถ้าผมลง Survival Craft นะเออใช่อุ้ยโอ้โหตกมาก็เจ็บโอ้ my god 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 goodness อ่าฮะสุดยอดสุดยอดอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งมาก่อนขอวิ่งมาก่อน อ๋อทางนี้ทางตันว่ะ ทางตันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารผมไก่ย่างห้าดาวนะครับซื้อได้ตามเซเว่นนะจ๊ะโอ้โหชัดเลยชัดเลยชัดเลยเดี๋ยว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 โอ้โหชัดเลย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 เดี๋ยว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  โอ้ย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 หลบ หลบหลบอ่ะเฮ้อเดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> แม่งโคตรเกรียนเลยอือหือเกรียนสัตว์รัสเซียโอ้โหเกรียนจัดเลยเดี๋ยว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 ใจเย็น โอ้โหแม่งอือหือตอนนี้ เสียวขี้ เสียวขี้แตกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเออเอาที่มีเหลี่ยม เล่นต้องมีเหลี่ยมโอ้โหต้องมีเล่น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 เอ้าตรงนี้อีกตวง ตรงนี้ตวงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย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 เดี๋ยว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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอ้าโอเคโอ้โห เฮ้ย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  เดี๋ยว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 ขอเข้าซอกก่อนมันเป็นอะไรไม่รู้แม่งโคตรแหลกเลยนะครับผมก็มันแบบว่าเออ ยังไงอะ เราอะเออมันมันมันมีเอฟเฟกต์อะเออมันมันมัน lag เอฟเฟกต์มากเลยนะครับไม่รู้เป็นไงครับโทรศัพท์ผมก็ใช้รุ่น เจ เจ็ด นะครับผม แม่งโคตร lag เลยเล่นไม่สนุกอีตรงนี้นี่แหละ โอ้ชัดเลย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 กูไม่ได้เล่นเมาส์นะไอ้ฟาดผมเล่นมือนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ก่อนวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการสำรวจเอ่อพวก dungeon ต่างๆนะครับผม dungeon ต่างๆ <laughs> dungeon นะครับในถ้ำนี่เนี่ยนะครับก็เผื่อจะเจอพวกเหล็กเอ้ยเจอเพชรบ้างนะครับ ซึ่งเหล็กแม่งโคตรเยอะนะครับผมเจอก็โคตรเยอะอยู่ เยอะอยู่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินไก่ย่างห้าดาวก่อน เอ่อวันนี้ผมเล่นในโหมดนี้นะครับลองระดับ hard นะครับแม่งอ่านว่าอะไรวะ เฮ้ย easy เหรอผมเล่น easy เหรอเออขอ easy แล้วกันอืม <laughs> โอเคโอ้โห part แรกมาอย่าง hard ครับผมนะ part ที่ part ที่สองว่าไงมาอย่าง easy easy นะผมมาอย่างง่ายนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาถ่านไปสักหน่อยนะครับ เออผมก็คิดโปรเจกต์ได้แล้วนะครับผมว่าผมจะสร้างอะไรนะครับซึ่งผมคิดไว้แล้วว่าผมจะทำไอเนี่ย เอ่อไอหมู่บ้านอะแบบว่าผมจะทำกำแพงแบบ รอบหมู่บ้านเลยอะเออคิดว่าไงคิดว่าไงคอมเมนต์มาเลยนะครับ เออคิดเห็นเหมือนกันไหมผมอยากจะแบบว่า ยังไงอะสร้างกำแพงแบบไม่ใหญ่แม่งไปเลยนะครับผม แบบว่าเราจะเป็นใหญ่นะครับผมเออนะครับเราจะปักหลักเอาเราจะปักหลักแบบว่าเราจะเป็นใหญ่เราจะเป็นใหญ่เฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ยอยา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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเหงื่อก็แตกอืมเหงื่อก็แตก เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทางออกอยู่ทางไหนวะเนี่ยผมก็มึนงงเล็กน้อยอ่ะชิบหาย <laughs> ตันเดี๋ยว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  ก็นะครับอืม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 นะครับเยอะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจำเอ่อขอจูนจูนแผนที่แป๊บหนึ่งลืมลืมลืมอ๋อทางออกอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบ้านก่อนไม่ใช่ดิขึ้นจาก dungeon ก่อน ซึ่งแม่งโคตร double lag นะครับ ไปไหนต่อวะ อ้าวชิบหายแล้ว โอเคเจาะแม่งตรงนี้เนี่ย ชึบชึบชึบไป เออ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 อ่ะขึ้นไป แม่งใช้วิชาใช้วิชา ฉบับดั้งเดิม เออแบบว่าหลงก็เออแบบนี้เลยใช้วิชาเจาะข้างบน <laughs> นะครับแม่งโคตรหลงนะครับ เออแม่งจำทางไม่ได้เล่นมาก็แบบว่าน่าจะชินพอสมควร อัพเอิบเอิบ โอ้โหเฮ้ย ดูจากลักษณะแล้วแม่งโคตรมืดนะครับผมเห็นเห็นกันไหมเนี่ยเออ ก็นะครับแนะนำให้ดูตอนเย็นนะครับผมก็ซึ่งผมก็ลงตอนเย็นอยู่แล้ว <laughs> ขอกินอ่ากินไก่ย่างห้าดาวก่อน โอ้แค่ easy มึงก็ อ๋อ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  อ๋ออ๋อโผล่แล้วเว้ยโผล่แล้วเว้ยโอ้ยคนดินโผล่แล้วเว้ยโอ้ยชิบหายแล้วเต็มไปหมดเลยโอ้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 ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เฮ้ยจะจะโอ้โหเก่งนะเนี่ยผมเก่งนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเออหมู่บ้านหมู่บ้านตูหมู่บ้านตูอยู่ไหนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เออเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอ เรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ไม่นะโอ้ไม่ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นเอ่อทางกลับบ้านนี่หว่าอยู่ทางนู้นเดี๋ยวขอกินอาหารก่อน โอ้ชิบหายแล้วอาหารไม่มี อาหารบ่มี บ่มีละอีบ้าเอ้ยอีบ้าเอ้ยออกมาร้องเพลงกลางคืนก็ดูแบบว่าใช้ได้เลยเนี่ย <laughs> อารมณ์เย็นอารมณ์แบบว่าเออลมมันเย็น <laughs> อยู่ในหิมะด้วยไบโอมหิมะนะผม เออหมู่บ้านผมอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทางกลับบ้านแป๊บนึงโอ้โหชัดเจนไอสัตว์ชัดเจนเลยชัดเจนเลย อย่าบอกว่าผมกากผมก็กากอยู่แล้วโอ้โห ชิบหายแล้วโอ้ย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 เอ้า what the what the fucker เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนอนก่อน แม่งผมตอนนี้แม่งโคตรเล่นกากเลยนะผมแน่ก็แบบว่ายังไงอะ โอ้โห กากมากนะครับผมต้อง ขอโทษด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหล็กสักสองก้อนที่น้องเอ้ย โอ้น้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ยเอ้าเหล็กบ่มีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เหล็กเต็มเหล็กเต็มไม่ต้องกลัว เหล็กเต็มเลยน้องเอ้ย เอาชิบหายแล้วกดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดาบไป นี่เป็นไงเอาชิบหายเปิดไม่ได้อีก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปก่อน ขอไปก่อนขอไปก่อนจุ๊บจุ๊บจืดดืดจืดดืดดืดสวัสดีอรุณตอนเช้าคุณลุงสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ผมตายตรงนู้นผมจำได้ผมจำได้ สมองผมแล่นอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจำมึงได้นะไอ้เศษ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจำมึงได้โอ้โหไอ้สันเอ้ยไอ้สันเอ้ยไอ้สันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สันไอ้สันเอ้ยตายซะมึงกลับนรกมึงกลับไปซะไอ้บ้า นะโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมามาคุยกันเล่นๆเฉยๆนะเออมาคุยกัน เล่นในเอ่อโซยโวก็เอาแบบเพลินๆเล่นกันไปเรื่อยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบบว่าทำกำแพงแบบรอบๆเลยนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเจ๋งนะครับผม กำแพงแบบกั้นแม่งรอบเลย เดี๋ยวไปดูเหล็กก่อนเอ้ยไปดูหินก่อนว่ามีพร้อมหรือยัง เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมจำได้ว่าผมเผาเนื้อไว้มั่งนะเนี่ย เอ่อไม่มีเลยนี่หว่าอ๋อไปหมดแล้วเอาไปหมดแล้ว โอเคไป เดี๋ยวเราไปกลับบ้านไปหาหินสักหน่อยไปเอาหินเอา เดินรอบนี่หว่าจะบ้ากระมังเออผมจับกระต่ายมาด้วยนะครับผม เอ่อกระต่ายอยู่นี่นะครับผมเนี่ยกระต่ายหิมะครับผมหายากนะครับต้องจับไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเดี๋ยววนแม่งรอบบ้านแล้ว ได้รอบนึงแล้วหมู่บ้านโอ้โห แม่งแค่นี้ก็ทำให้สับสนได้นะครับผมเฮ้ยเด้อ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  โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเอาเฮ้ยชิบหายกดเองดู <laughs> เอาชิบหายแล้ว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  เมื่อกี้ผมไม่ได้แตะเออนะครับมันในนั่นมันมันแบบว่าไงเหมือนเปียกเหงื่อ เออตอนนี้ผมร้อนมากเลยอืมนะครับเดี๋ยวเราจะสร้าง ไอ้นี่กัน เออเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเห็นเนื้อ เนื้อจ๋าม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 าย่างสักหน่อย มาย่างสักหน่อยนี่นี่นี่ย่างไว้ เดี๋ยวเอาไว้กินตอนเย็นนะครับอือหือ อันนี้ขนมปังนะครับผม เออเราจะสร้างกำแพงตรงไหนดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเรดาร์สักแป๊บหนึ่ง โอ้โห มาตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลย เริ่มไปมั่วๆเลยนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่แบบว่าสร้างไม่เสร็จหรอกนะ part นี้อ่ะเออแบบว่าสร้างไปเรื่อยๆนะครับผม เออสร้างไป เนี่ย ถ้าผมสร้างไปเงี้ยเรื่อยๆผมว่าน่าน่าโคตรจะเบื่อนะผม เออถ้าผมว่าน่าเบื่อแน่นอน เดี๋ยวแบบว่าสร้างแบบ ใหญ่ๆเลยอ่ะเออนะครับเนี่ยชุบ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 เดี๋ยวผมสร้างรอบนอกดีไหมเออคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมให้ผมสร้างรอบนอกน่าจะดีกว่านะครับผม น่าจะดีกว่าด้วยนะครับ ชึบอ่ะชึบอ่ะชึบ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  เนี่ยถ้าผมเล่นไปเงี้ยสงสัยน่าเบื่อกันเต็มที่เลย เอ่อ เดี๋ยวโค้งมางี้หน่อย โค้งมางี้หน่อย นี่โค้งมางี้นี่เป็นไง สเต็ปเทพเออเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมไป เออเล่นนอกนอกรอบแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาทำการทำกำแพง นะครับกำแพง ไม่ให้พวกซอมบี้เข้านะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าก็แจ่มนะครับผม ชึบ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  ดื้อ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  อ่าโอ้โหยาวไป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  เนี่ยทางเออเดี๋ยวนอกรอบดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาเหล็กกันดีกว่าเนาะอืมนะครับผมว่าน่าจะน่าเบื่อกันพอสมควรเลยถ้าผมทำอย่างเงี้ย ก็น่าจะแบบว่านอกรอบดีกว่าโอเค เดี๋ยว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 เอาของเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวลงไปในเหมืองกันดีกว่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บจืดดื้อจื้อจื้อเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเก็บไว้ธนูเก็บไว้เหล็กเก็บไว้ ถ่านเอามาไอ้นี่เก็บเออดินยังเก็บ เฮ้ยดินนี่เก็บเออเอาเผื่อไว้ฉุกเฉิน เดี๋ยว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 นี่พลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวโอ้โห มากมายไก่กองเลยทีเดียวนะครับผมนะ เผาไปเลยเผาเลยเผาเลยเดี๋ยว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  ตรงนี้ก็เผาไปอีกนะครับผมนะ เผาเผาไปโอเคเสียงรถนะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยเนี่ยเสียงรถก็ต้องขออภัยอย่าโทษกันด้วย อ่าตรงนี้ก็เผาไป นะ ตรงนี้ก็ใส่แร่แร่ถ่าน โอ้ตรงนี้ก็ใส่ไป จะหมดแล้ว ชึบชึบชึบ เอ่อตรงนี้ก็ช่างแม่งนะครับอ่ะไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันดีกว่าเนาะเออน่าจะสนุกกว่า นี่เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาชิบหายหินหมด เนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงแบบเออใหญ่เลย ผมว่าแม่งโคตรโคตรเด็ดนะครับผมนะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเด็ดหวัดดีคุณลุงหวัดดีครับ หวัดดีครับทำอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหลุงกำลังเออเออบอกไม่ถูกจริงๆโอ้โหลุงนี่ แม่งเสียงโคตรหล่ออ่ะเงี้ยโอเค ไปเดี๋ยวเราลงเหมืองอ่าลง dungeon นะนะครับลง dungeon เดิมดีกว่าเฮ้ยมีอีก dungeon หนึ่ง ที่เราแบบว่าผมยังไม่เคยไปสำรวจเหมือนกัน เออลง dungeon เก่าดีกว่า เดี๋ยวขุดหินไปนะครับแน่ เอ่อเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหชิบหายเจอมึงเลย เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหชิบหายยิงกูทิ้งยิงกูแทบตาย ชิบหายยิงกูแทบตาย จะบ้ากระมัง เออชิบหาย แค่เล่นเออต้อง easy แล้วมั้งเนี่ยเออนะครับไม่ไหวจริงๆเดี๋ยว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 อยู่ไหนวะ เฮ้ยจุบโอ้โหแน่แน่ไม่ได้แอมกูหรอก อุ้ยชิบหาย โอ้ยชิบหายโอ้ยโอ้โหชิบหายไม่ได้แอมกูหรอกอือหือจังไรจัดอือหือ เยสเค กูเสียดาบเสียอะไรอือหือมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยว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  <laughs> ครับดาบเออกี่เล่มแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วแม่งโคตรกากเลยนะครับอืมนะครับ จบจบไปเล่น easy จบไหม เออก็เล่น easy เอ้า ชิบหายทำไมมันโหดจังวะ เออทำไมแม่งโหดจัง เล่นแม่งวงกลมดีกว่า <laughs> ปั่นป่วนแล้วปั่นป่วนชิบหายคลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวก็มามาแบบว่าอัพคลิปเล่นๆกันนะครับเพลินๆเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับมันนะครับผม เอ่อไหนวะ ไหนไหนไหน ทางไปทางไหนวะ โอ้ยทางไปงูนดิเออนะครับ เฮ้ยมันก็ easy อะคุณลุงทำไมมันโหดจังอะพวก skeleton อะเออลุงก็ไม่รู้อะลุงก็อยู่แถวบ้านนะเนาะขี้เกียจไปโอ้โหแม่งลุงนี่เสียงหล่อมากเดี๋ยวโอ้ทำไมแม่งโคตรเก่งเลยวะ โอ้ what the fuck เออเดี๋ยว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  แม่งโคตรเก่งเลยชิบหายเรียนวิชามาจากไหนวะเนี่ยแม่งยิงธนูแม่งโคตรแม่นหรือว่าผมกากเอง กูเล่นไอเอ่อไม่กูกูไม่เล่นเป้าเลยนะกูไม่เล่นเป้าเลยนะกูอยากจะบอกไว้ให้กูไม่เล่นเป้าเลยนะไอเศษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้กูโมโหนะ อย่าให้ตูโมโหนะ เออไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอธนูกับมึงได้ไหม ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ <laughs> หนีหางจนตูดไปแล้วโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวชิบหายล่วงเฉยเลย เออ นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอยู่ตรงไหนวะ แม่งพลาเจอผีนี่แม่งโคตรแหลกเลยชิบหายแหลกชิบหายไปหมด เออถ้าเล่นกลมๆนี่รำคาญไปกันเปล่านะครับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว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 โอ้โหเย็ดเค ตายสิมึงแม่งเจอผีเนี่ยแม่งโคตรแหลกอะ โอ้โหแม่งพื้นที่เต็มไอ้ซีดโอ้ยพื้นที่เต็มเอาไว้แค่นี้ก่อนพื้นที่มันเต็มอะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ e e e อะไรวะ episode หน้าโอเค episode หน้าเดี๋ยวเรามาสร้างกำแพงกันสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเออแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเออแบบว่าไปฝึกวิชาในการต่อสู้มาก่อนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเออแบบว่าขุดเหล็กเออขุดหินไปยาวๆเลยนะครับเผื่อเจอเหล็กเจออะไรด้วยนะครับ ไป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 ปิดไฟปิดไฟก่อนไป อ่าปิดไฟครับไปแล้วบ๊ายบายครับเนี่ยขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผม